เรามาดูในข้อนี้นะครับเศษ1ส่วน 2x นะครับมากกว่า2นะครับเมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เรารู้ทันทีเลยว่าข้อนี้ต้องทำไมครับต้องหาค่า x และต้องกำจัดตัวไหนก่อน เศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับเศษ1ส่วน2ตัวนี้ต้องเอาออกเพราะฉะนั้น เราต้องการให้เศษ1ส่วน2หมดไปนะครับ สมการของเรามีแล้วคือ x มากกว่า2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจากเศษ1ส่วน2ซึ่งคูณอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเอาไปหารนะครับเพราะฉะนั้น ก็ทำไมครับกลับเศษเป็นส่วนนะครับ2ส่วน1นะ1ส่วน2ก็กลับเป็น2ส่วน1นะ2ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับเอา2เนี่ยเข้าไปคูณถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราตอนนี้เราจะได้อะไรครับ2 2คูณ2ได้4นะครับเพราะฉะนั้น เราจะได้ค่า x เนี่ยมีค่า มากกว่า4นะครับเป็นคำตอบ นะไม่ยากนะ1ส่วน2กลับเศษเป็นส่วนนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ2ส่วน1นะ2ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ2ใช่ไหมครับได้เป็น4โอเคนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหา วาดรูปกันนะครับว่ารูปของสมการนี้จะเป็นยังไง ดังนั้นเมื่อเรามาวาดรูปนะครับเราก็จะได้ทำไมครับ x มากกว่า4ตัวนี้นะครับก็คือจุดที่ไม่รวมเอาเลข4นี้เอาไว้ด้วยนะครับ นะไม่รวมเอาเลข4แล้วชี้ไปทางไหนครับชี้ไปทาง เครื่องหมายบวกนะครับชี้ไปทางบวกก็คือบวก infinite นะครับ เดี๋ยวเราวาดรูปกันเลย